NF Farm สวัสดีครับ วันนี้พาชมโรงเรือนกาเลียนะครับที่ คัดลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รอเสร็จงานการส่งของให้ลูกค้านะครับ ก็ จะมาทำการโยงลูกนะครับ ก็ให้ดูความสมบูรณ์นะครับ มี 5 แถวนะครับ โรงเรือนใหญ่ อีกไม่เกิน 1 เดือนนะครับ ก็น่าจะตัดผลผลิตได้แล้ว สมบูรณ์ใช้ได้ครับ ก็งานเยอะก็เลยแบบว่าทำไม่ทันต้องเคลียร์งานทีละอย่าง แต่ก็ไม่เสียหายอะไรครับ เพราะว่า เรา สามารถ ดูแลแบบนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมโรงเรือนที่2นะครับ ที่จะตัดถัดจากโรงเรือนกาเลียประมาณ 1 อาทิตย์ก็จะเป็นวากาโตบิ เป็นโรงเรือนใหญ่เหมือนกันนะครับ เมื่อวานเด็ดแขนงออก เกือบหมดนะครับ เหลืออีก1แถว ก็ ยังไม่เลือกลูกนะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาดลูกก็จะประมาณนี้ก่อน ประสบการณ์ปลูกไปแล้ว1รอบนะครับ ก็รอบนี้ก็จะ ไว้ลูกที่ระดับต่ำลงมาเพื่อไม่ให้ขนาดลูกใหญ่เกินไป แล้วก็ เพื่อเนื้อที่แน่นมากขึ้นนะครับ ต้องการ เพื่อที่จะสร้างความหวานได้ไม่ยากมากในช่วงหน้าฝน เหลืออีก1แถวที่ต้องเด็ดแขนงออกก็เป็นแถวริมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูโรงเรือนที่3นะครับ ที่เป็นวากาโตบิ4แถว แล้วก็ กาเลีย1แถวนะครับ โรงเรือนนี้ก็เหลือคัดลูกนะครับ เด็ดแขนงออกมาแล้วก็ จะเหลือคัดลูกนะครับ ที่ผมจะคัดลูกช้านิดนึงเพราะผมต้องการ ไม่ให้ขนาดลูกใหญ่เกินไปนะครับ จะเบรกมันหน่อยเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยวากาโตบิ3กิโลทั้งนั้นเลยครับ ใกล้เคียง3กิโลมากหรือเกิน3กิโล ส่วนลงแถวนี้จะเป็น กาเลียนะครับ ก็ ให้ชมประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ